สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ A-Level ภาษาไทย ชุดของปี 2563 นะคะ ในข้อที่ 14-18 กันค่ะ สำหรับข้อที่ 14 นะคะ คำพูดของครูข้อใดไม่มีเจตนาตำหนิ ข้อ 1 นะคะ ใช้ของแพงจังไม่สงสารพ่อแม่หรอ อันนี้มีเจตนาตำหนิอย่างชัดเจนเลยค่ะ ข้อ 2 ทำไมทิ้งกระดาษเกลื่อนใต้โต๊ะ ไม่เห็นถังขยะหรือไง อันนี้ก็เป็นเจตนาตำหนิค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ตอนนี้ครูกำลังสอนอยู่ ถ้าไม่สนใจเรียนก็ไปคุยกันนอกห้อง อันนี้ก็เป็นเจตนาตำหนิเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตอนประถมเนี่ยเราแอบอยากบอกว่าได้ยินครูพูดประโยคนี้บ่อยมากๆ แล้วนักเรียนก็จะเงียบกันทั้งห้องเลยค่ะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนถือหนังสือไปไว้ที่ห้องครูให้ก่อนนะ เดี๋ยวครูออกไป ข้อนี้นะคะเป็นข้อเดียวเลยค่ะที่ไม่มีเจตนาตำหนิค่ะ แต่ว่าเป็นเจตนาขอให้ช่วยค่ะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ ครูให้การบ้านเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเอง เธอลอกเพื่อนมาครูไม่รู้จะตรวจไปทำไมอันนี้นะคะเป็นเจตนาตำหนิค่ะ ที่นักเรียนเนี่ยลอกการบ้านเพื่อนนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 15 นะคะ อย่างรวดเร็ว ข้อใดเป็นคำตอบของพี่แก้วที่สัมพันธ์กับคำพูดของน้องในการสนทนาต่อไปนี้ น้องก็พูดว่า กระดาษรายงานที่ฝากพี่แก้วซื้ออยู่ไหนคะ เมื่อคืนเขียนรายงานค้างไว้เหลืออีกไม่กี่หน้า พอดีกระดาษหมดเล่มจะต้องรีบทำส่งครูพรุ่งนี้ พี่แก้วก็ข้อนี้นะคะ เขาก็เว้นไว้ให้เราตอบว่าพี่แก้วจะพูดว่าอะไร สำหรับข้อแรกนะคะ พี่หาอยู่ตั้งหลายร้านไม่มีขายเลย ที่บ้านมีกระดาษอยู่รีมหนึ่ง เดี๋ยวพี่ใช้คอมทำเส้นให้ใช้แทนกันได้แล้ว อันนี้นะคะก็มีสิทธิ์ถูกค่ะ ติ๊กไว้ก่อน มีสิทธิ์ถูก ข้อ 2 นะคะ พี่ซื้อกระดาษมาให้ทั้งรีมเลย มีตั้ง 500 แผ่น รับรองว่าใช้พิมพ์รายงานส่งครูได้จนกว่าจะเรียนจบก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะ อันนี้นะคะ มีเหมือนจะถูกแต่ว่ามีไฮไลท์นิดนึงนะคะ กระดาษเป็นกระดาษธรรมดานะคะ ไม่ใช่กระดาษรายงานแบบที่น้องต้องการค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ พี่ลืมไปเลยว่าฝากซื้อ ขอโทษนะ อาทิตย์หน้าพี่จะซื้อกระดาษรายงานมาให้2เล่มเลย สัญญาว่าคราวนี้จะไม่ลืมแน่ๆ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องส่งรายงาน เพราะงั้นพี่ซื้อให้อาทิตย์หน้าก็จะไม่ทันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ขอโทษที่พี่รีบ ขอโทษที พี่รีบเลยจำไม่ได้ว่าฝากซื้ออะไร แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่ว่าง เดี๋ยวพี่ช่วยทำรายงานให้ รับรองว่าเสร็จทันส่งครูพรุ่งนี้แน่ๆ อันนี้นะคะ ก็คือน้องขอให้ซื้อกระดาษรายงานให้นะคะ ไม่ได้ขอให้ช่วยทำรายงานให้ค่ะ ก็เลยเป็นประเด็นที่ผิดค่ะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กระดาษรายงานกันแล้วล่ะ พิมพ์รายงานในคอมแล้วปริ้นใส่กระดาษ A4 สะดวกและรวดเร็วกว่ากันตั้งเยอะ แต่น้องบอกไว้แล้วนะคะว่าน้องเนี่ยเขียนใกล้จะเสร็จแล้วแต่กระดาษดันหมดเล่มซะก่อน เพราะงั้นข้อนี้ก็เลยไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกค่ะ สรุปแล้วนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็นตัวเลือกที่ 1 นั่นเองค่ะ นี่นะคะคือข้อที่ถูกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 16 ค่ะ ข้อใดไม่อาจอนุมานได้ว่าเป็นบุคลิกลักษณะของผู้พูดตามข้อความต่อไปนี้ ในการทำงานผมยึดหลักว่าอย่าปัดความผิดไปให้คนอื่นเด็ดขาด คนทำงานไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด หากยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและนำมาเป็นบทเรียน ก็จะได้รับความรัก ความนับถือ และความเชื่อใจกลับคืนมา อันนี้นะคะก็ตอบเป็นข้อที่ 2 ค่ะ เพราะว่าสำหรับช้อยแรกนะคะ มีน้ำใจ มีน้ำใจเนี่ยก็คือเราจะสามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงที่เขาบอกว่า คนทำงานไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดค่ะ ส่วนช้อยที่ 3 นะคะ กล้าหาญ แล้วก็ข้อที่ 4 รับผิดชอบนะคะ เราจะสามารถสังเกตได้จาก dialogue ที่เขาบอกว่า หากยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและนำมาเป็นบทเรียน ก็จะได้รับความรักความนับถือและความเชื่อใจค่ะ การยอมรับความผิดพลาดเนี่ยก็ถือเป็นความกล้าหาญและความรับผิดชอบได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ มีมนุษยสัมพันธ์เนี่ย ก็จะสามารถสังเกตเห็นได้จากท่อนที่เขาบอกว่าได้รับความรักความนับถือและความเชื่อใจค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อ 2 ความรอบคอบนั่นเองค่ะสำหรับข้อที่ 17 นะคะ ข้อใดเรียงลำดับข้อความต่อไปนี้ได้ถูกต้อง ก่อนอื่นเราต้องขอเฉลยก่อนเลยว่าเป็นข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะให้เทคนิคเพื่อนๆ 2 เทคนิคด้วยกันนะคะ สำหรับการทำข้อสอบแบบเรียงข้อความค่ะ 1 เลยก็คือการจับคู่ค่ะ จับคู่สิ่งที่ดูน่าจะเข้ากันได้ แล้วก็เรียงลำดับด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ 2 เนี่ยก็คือการดูภาพรวมค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะจับคู่ก่อนนะคะ เป็นดูทีละช้อยเป็น 1 อาจใช้คำว่าแห่งขนาดแบบรุ่นหรือประเภท อันนี้นะคะเป็นการยกตัวอย่างค่ะ 2 คำว่าวิหารในสมัยสุโขทัยใช้ลักษณะนามว่าอัน ในสมัยปัจจุบันใช้คำว่าหลัง อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างเหมือนกันนะคะ โดยการเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบค่ะ อันนี้ข้อที่ 3 คำลักษณะนามในภาษาไทยสะท้อนมุมมองของคนไทยในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อันนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ อธิบาย เป็นลักษณะนามของคำว่าวิหารก็ได้ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างเหมือนกันค่ะ ส่วนช้อยที่ 5 นะคะคำนามทั้งหลายใช้ลักษณะนามต่างกันในภาษาที่ต่างสมัยกัน อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราจะมาลองจับคู่กันนะคะว่าอันไหนที่พอจะเข้ากันได้บ้าง ก็อย่างเช่น ข้อที่ 3 กับข้อที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นคำอธิบายและคำอธิบายค่ะคำลักษณะนามในภาษาไทยสะท้อนมุมมองของคนไทยในการพิจารณาสิ่งต่างๆ คำนามทั้งหลายใช้ลักษณะนามต่างกันในภาษาที่ต่างสมัยกัน เมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าข้อความเนี่ยจะดูเข้าเค้ามากขึ้นนะคะ ก็เลยจับคู่กันไปก่อน แล้วก็ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 2 กับ 1 นะคะ 2 คำว่าวิหารในสมัยสุโขทัยใช้ลักษณะนามว่าอัน ในสมัยปัจจุบันใช้คำว่าหลัง ที่เราเลือกเอา 2 มาไว้ต่อจาก 5 เนี่ย ก็เพราะว่า 5 เนี่ยเขาเน้นคำว่าภาษาที่ต่างสมัยกันนะคะ แล้วอันที่2เนี่ยเขาก็มีการเปรียบเทียบในภาษาที่ต่างสมัยกันค่ะ ก็คือสมัยสุโขทัยและสมัยปัจจุบันนั่นเองค่ะ เราก็เลยเลือกอันต่อไปเป็นอันที่2ในการเรียงลำดับ ส่วนอันที่1นะคะ อาจใช้คำว่าแห่งขนาดแบบรุ่นหรือประเภท อันนี้ก็จะเป็นการขยายความเข้าไปอีกค่ะว่า นอกจากคำว่าหลังแล้วเนี่ย อาจใช้คำว่าแห่งขนาดแบบรุ่นหรือประเภทได้ด้วย ส่วนประโยคอันสุดท้ายนะคะ ที่เรามาต่อก็เป็นอันที่4ค่ะ เป็นลักษณะนามของคำว่าวิหารก็ได้ อันนี้เป็นการสรุปจบนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็คือทั้งก้อนนี้นะคะ สามารถเอามาเป็นลักษณะนามของคำว่าวิหารได้ค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 18 ค่ะ อันนี้เราก็ขอเฉลยก่อนเลยว่า ข้อที่ 18 นะคะ คำตอบก็คือข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 ที่เขาเขียนบทความมาว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือลินจันทร์ ซึ่งมาจากส่วนหนึ่งของชื่อของจังหวัดนั่นเอง ทีนี้เรามาลองอ่านข้อความกันดูก่อนค่ะ แล้วก็มาเรียงประโยคด้วยกันไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ข้อที่ 5 จะเป็นประโยคที่ 1 ค่ะ กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดไพลินร่วมมือกันผลิตน้ำมะม่วงผสมขึ้น พอผลิตน้ำมะม่วงผสมขึ้นแล้วยังไงต่อสิ ต่อไปก็จะเป็นการดูนะคะวัตถุดิบที่นำมาผสมก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ของไทยและมะม่วงแก้วขมิ้นของกัมพูชาค่ะ เป็นอันที่2ต่อมาด้วยเทคโนโลยีที่ใช้น้ำมะม่วง 100% ที่ผสมแล้วบรรจุลงขวดแก้วจึงเก็บไว้นานได้ถึง 2 ปีทีเดียว อันนี้เป็นอันที่ 3 ค่ะ แล้วก็อันที่ 4 นะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ตั้งชื่อกันว่าน้ำมะม่วงสองแผ่นดินค่ะ ส่วนข้อที่ 5 ก็คือ อีกชื่อหนึ่งคือลินจันซึ่งมาจากส่วนหนึ่งของชื่อสองจังหวัดนั่นเอง ที่เราเรียงลำดับแบบนี้เนี่ย เพราะว่าอันแรกเนี่ยเขาก็จะพูดถึงที่มานะคะ ที่มาของน้ำมะม่วงอ่ะที่มา ส่วนอันที่สองเขาจะใช้เป็นวัตถุดิบค่ะ หรือกระบวนการทำอ่ะวัตถุดิบ อันที่3นะคะก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้อีกว่าน้ำมะม่วงของเขาเนี่ยจะไม่เสียแน่นอน ก็เลยเป็นอันที่4ค่ะเป็นการโฆษณาอ่ะไม่ใช่สิเป็นอันที่3อันที่3คือการโฆษณา และอันที่4ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ตั้งชื่อกันว่าน้ำมะม่วงสองแผ่นดิน แล้วเขาก็เลยให้ชื่อว่าหลังจากโฆษณาไปแล้วเนี่ยว่า สินค้าของเขามีคุณสมบัติอย่างไร เขาก็ประกาศว่าชื่อของ Product คืออะไรนะคะ ชื่อ ในข้อความสุดท้ายเนี่ยเขาก็สรุปที่มาของชื่อว่ามาจากอะไรนะคะ นั่นก็คือมาจากชื่อของสองจังหวัดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเฉลยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ